ตื่นขวดหายไหม ยี่มา ยี่เร็ว เอา มาเร็ว ได้วะได้วะ ตื่นยัง เร็วเร็วเร็ว
มาเล่นน้ำซื่อๆ
ที่บริเวณเขื่อนลำปาวนะครับมันมีแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอยู่สองจุด จุดแรกคือที่หาดดอกเกดนะครับซึ่งดูแลโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวเอง จุดที่สองเป็นจุดที่อาคารผันน้ำก็ได้ร่วมมือกันกับทาง เทศบาลลำคลองนะครับมาดูแลตรงนั้น สองแห่งที่นี้นะครับ ยังอยู่ใน ประกาศของจังหวัดมาตรการที่จะ ไม่ให้มีการท่องเที่ยวหรือใช้บริการนะครับ ในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งธรรมชาติอยู่ เพราะฉะนั้นหาดดอกเกดก็ยังปิดอยู่ แล้วก็บริเวณอาคารผันน้ำก็ยังปิดอยู่นะครับ ขณะนี้ยังยังดำเนินการตามประกาศของจังหวัดอย่างเคร่งครัดนะครับ ทางโครงการส่งน้ำมุสาลำปาวเอง และทางเทศบาลลำคลอง ซึ่งดูแลพื้นที่ของ ท้ายอาคารผันน้ำก็ดำเนินการตามประกาศของจังหวัดเคร่งครัด เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวอย่าเพิ่งมานะครับ เพราะเราไม่เปิดให้บริการ ร้านค้าร้านขายก็ไม่เปิดนะครับ เราประกาศแจ้งปิดอย่างเป็นทางการ เอาเอาด่านไปกั้น เอาประกาศไปปิดไปประชาสัมพันธ์ไว้หมดนะครับ ยังไม่ต้องมานะครับ ช่วงนี้เราต้องปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างเคร่งครัดครับ ก็เรียนวิงวอนครับ ท่านท่านมาแล้วท่านอาจจะไม่ทราบ ประกาศ หรือคิดว่ามีการผ่อนปรน เรายังปิดอยู่นะครับ ถ้าเจ้าที่เราพบเห็นก็ต้องลงไปแจ้งเตือนหรือบอกท่านนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่อยู่ในข้อกำหนดของประกาศจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ ดังนั้นจึงไม่สามารถเปิดให้บริการท่านเต็มรูปแบบได้ ที่เป็นประชาชนอยู่ในพื้นที่อยู่รอบๆบริเวณอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งทำมาหากินนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจรายได้ก็ไม่มี ดังนั้นอาจจะพบเห็นพี่น้องชาวประมงนะครับที่มาหา ปลาหากุ้งหาหอยนะครับ เป็นธรรมชาติ ซึ่งตรงนี้ทางเขื่อนลำปาวถือว่าเป็นพื้นพื้นที่ที่ว่าอยู่ระยะห่างกันนะครับ รักษาระยะห่าง แล้วก็แต่ละกลุ่มแต่ละชุดเนี่ยเขาก็กระจายกันอยู่ ไม่ได้ห้ามปรามนะครับ เพราะว่าจะมีผลกระทบทางด้านรายได้ แล้วก็เศรษฐกิจของเขาที่ไม่ดีอยู่แล้ว แล้วตัวเขาก็เป็นคนอยู่ในพื้นที่ ซึ่งมีกระบวนการคัดกรองหรือดูแลของเจ้าที่ในชุมชนในหมู่บ้านอยู่แล้ว ก็จึงจะยังไม่ได้มีการ ปิดหรือว่าห้ามปรามแต่ประการใด แต่ขอให้มากันด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างไรก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของประกาศของจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ดีนะครับ เราเอา เรื่องสุขภาพอนามัยเป็นหลักก่อนดีกว่านะครับ